ติดต่อร้านค้าใน Youpik ไม่ได้ ตอบช้า ทำยังไงดี วันนี้ผมมีคำตอบ สวัสดีครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับ ผมตุ๊ก ภิรมย์นะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ เข้าสู่ช่องตุ๊กสอนออนไลน์มืออาชีพนะครับ ก็ในวิดีโอนี้ยังจะอยู่ในส่วนของแอปพลิเคชัน Youpik นะครับ ก็มีสมาชิกนะครับ แล้วก็ทีมงานทั้งที่เป็นทีมงานผม แล้วก็เป็นทีมงานของเพื่อนๆเนาะที่ทักกันเข้ามาเรื่องปัญหาการติดต่อร้านค้าที่เอาสินค้ามาขายใน Youpik เนี่ยนะครับ ยาก ก่อนอื่นเนี่ยเราต้องต้องแบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับ ส่วนที่เป็นร้านค้าแบรนด์เนม สินค้าแบรนด์เนมโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาครับ แต่ส่วนใหญ่ที่มีปัญหาก็คือสินค้าที่ร้านค้าเอามาลงขายใน Youpik นะครับ ซึ่งร้านค้าพวกนี้ส่วนใหญ่คือร้านค้าที่อยู่ใน Lazada อ่ะต้องบอกแบบนั้นเพราะว่า Youpik เป็นเป็นแอปพลิเคชันลูกของ Lazada นะครับ ระบบบริหารจัดการทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น back end ต่างๆเนี่ยคือ Lazada เลยนะครับ คุณจะลงขายสินค้าเนี่ยคุณก็ต้องเข้าไปในระบบของ Lazada คุณถึงจะเอาสินค้าเนี่ยมาขายใน Youpik ได้นะครับ ต้องบอกแบบนี้ ทีนี้เนี่ยตอนนี้มีหลายท่านมีปัญหาก็คือติดต่อร้านค้าใน Youpik ได้นะ แต่ว่าตอบช้าบางทีก็ไม่ตอบอ่าเพราะฉะนั้นวันนี้ผมมีวิธีการแก้ไขก็คือให้เราเนี่ยไปติดต่อร้านค้าใน Lazada เลยครับ เพราะอะไร เพราะว่าใน Lazada มันจะมีระบบตัดคะแนนครับ วันนี้เนี่ยคนที่ขายของใน Lazada จะกลัวมากเรื่องของอย่างเช่น เขาจะมีคะแนนเรื่องของตอบแชทตอบตอบแชทช้า ตอบคอมเมนต์ช้า อะไรเงี้ยนะครับ เยอะมาก เพราะฉะนั้นใครๆที่ขายของใน Lazada ก็จะกลัวเรื่องพวกนี้ ประเด็นต่อมาก็คือ ถ้าวันนี้เรามีปัญหาเรื่องกับสิ่งเกี่ยวกับสินค้าเนี่ย สิ่งที่เราจำเป็นต้องทำก็คือ หนึ่ง คือเราจะต้องหาชื่อร้านค้าที่อยู่ใน Youpik ก่อน วิธีการหาไม่ยากเลย สมมุติว่าเราเข้ามาในสินค้า สมมติว่าอ่ะเดี๋ยวผมขอดูสินค้าตัวนี้ สินค้าตัวนี้เป็นสินค้าต่างประเทศนะครับ สินค้าต่างประเทศส่วนใหญ่เนี่ยเราจะติดต่อยาก ต้องบอกเป็นติดต่อยากนะครับ เพราะว่าเป็นสินค้าที่มาจาก ไม่รู้ว่าจะบอกว่ายังไงนะครับ <laughs> ต้องบอกว่าไม่รู้ว่าจะบอกว่ายังไงอ่ะสมมติเอาสินค้าตัวนี้แล้วกัน สินค้าตัวนี้ไม่ อันนี้คือเป็นตัวอย่างนะครับ ไม่ใช่สินค้าที่มีปัญหา แต่ว่าเป็นตัวอย่างที่ถ้าเกิดว่าเราเจอปัญหา แล้วเราต้องการจะติดต่อร้านค้าทำยังไง ก็คือให้เราเข้ามาที่ร้านค้าที่เราต้องการจะติดต่อ สมมตินี่คือร้านค้าที่เราสินค้าที่เราต้องการติดต่อแล้ว ให้เพื่อนๆเนี่ยแคปหน้าจอสินค้าตัวนี้เอาไว้เลยแคปหน้าจอไว้ก่อนนะครับ แคปหน้าจอสินค้าไว้แบบนี้อ่ะเสร็จแล้วให้เราเลื่อนลงมาครับ เลื่อนลงมา เลื่อนลงมา เราจะเจอร้านชื่อร้านค้า อันนี้คือชื่อร้านค้า เนี่ยนะครับ ชื่อร้านค้า เดี๋ยวเราจะเอาชื่อร้านค้าอันนี้นะครับ ไป search หาในแอปพลิเคชันของ Lazada ทีนี้เนี่ยก่อนอื่นเนี่ยนะครับ เราจะต้องมีแอปพลิเคชันของ Lazada ก่อน เพราะฉะนั้นทุกท่านเนี่ยไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของ Lazada รอไปเลย ยังไงก็ต้องมีนะครับ ยังไงก็ต้องมี แล้วก็เข้าไปที่แอปของ Lazada นะเสร็จแล้วให้เราค้นหาชื่อจากร้านค้า สมมติว่าร้านค้าที่มีปัญหาสินค้าหรือว่าอาจจะไม่ได้มีปัญหาแต่ว่าเราอยากติดต่อร้านค้าตรงหรือดีลตรงอสอบถามว่าสินค้าตัวนี้เป็นยังไงสินค้าตัวนั้นมีอะไรมีเพิ่มไหมมีอะไรเงี้ยหรือเปล่าเนี่ยเราก็ใช้อันนี้ได้เลยนะครับอ่ะเห็นไหมครับผม search ชื่อขึ้นมาแล้วเราก็จะเจอชื่อเห็นไหมครับชื่อร้านค้าเนี่ยจะเหมือนกันชื่อร้านค้าเนี่ยจะเหมือนกันนะครับเหมือนกันยังไงอ่ะผมให้ดูรูปเห็นไหมครับรูปเนี่ยเหมือนกันเลยเห็นไหมครับนะรูปเนี่ยเหมือนกันเลยอ่ะผมจะค้างเอาไว้ให้เห็นไหมครับรูปเนี่ยเหมือนกันเห็นไหมเห็นไหมก็คือร้านค้าเดียวกันเพราะฉะนั้นเราเข้ามาที่ Lazada เนี่ยแล้วเราก็เข้ามาที่เยี่ยมชมร้านค้าแล้วนะครับเราจะติดตามร้านค้าก็ได้นะครับหรือว่าเราจะทักแชทหาเขาก็ได้เห็นไหมครับนั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือวิธีการแก้ไขที่ง่ายและเร็วที่สุดและดีที่สุดไม่ว่าไม่ว่าเราจะมีปัญหาอย่างเช่นอ่าอยากรู้ว่าข้อมูลสินค้าตัวนี้ที่เราจะขายเนี่ยอุปกรณ์เป็นยังไงมีครบไหมมีอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับคือใช้วิธีนี้หมดเลยใช้วิธีนี้หมดเลยนะครับหรืออสินค้ามีปัญหาอยากเคลมอยากนู่นนี่นั่นก็ใช้วิธีนี้ทั้งหมดเลยแต่ว่าอย่าลืมหนึ่งที่ผมบอกคือคุณต้องแคปข้อมูลสินค้าเอาไว้หนึ่งแคปข้อมูลสินค้าสองคือคุณต้องแคปอ่าออเดอร์ใบออเดอร์ครับที่คุณที่มีการสั่งซื้อสินค้าใบออเดอร์เนี่ยนะครับเวลาที่เราจะเข้าไปแคปเนี่ยอ่าโทษทีนะครับที่เราจะเข้าไปแคปเนี่ยก็ดูไม่ยากเพราะทุกคนเนี่ยจะมีใบออเดอร์อยู่แล้วเราก็เข้ามาที่ออเดอร์ของตัวเราเองถูกต้องไหมครับแล้วเราก็จิ้มเข้าไปเนี่ยนะครับแล้วเราก็มาแคปแคปพวกนี้ไปส่งให้เขาเพราะว่ามันจะมีเลขออเดอร์อย่างเงี้ยครับแล้วก็จะมีข้อมูลต่างๆอย่างเงี้ยร้านค้าจะดูว่าอ๋อมันคือสินค้าเห็นไหมเพราะว่ามันจะมีบอกว่าใครคือผู้จัดส่งแบบนี้นะครับอันนี้ก็คืออีกอีกหนึ่งวิธีนะที่ผมผมใช้แล้วก็ผมก็แนะนำทีมงานว่าเอ้ยพี่ทำลองทำแบบนี้สิมันมันเร็วแล้วก็ไม่ต้องมานั่งเสียอารมณ์ครับเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเอ้ยถ้าติดต่ออ่าร้านค้าใน Youpik เนี่ยมันจะเร็วหรือมันจะช้า ส่วนใหญ่มันจะช้าครับ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็จะไปไปดูระบบบริหารจัดการใน back end ของของ Lazada หมด ก็เลยไม่ได้เข้ามาดูในแชทของ Youpik เท่าไหร่อ่าผมต้องบอกแบบนี้ เพราะฉะนั้นอันนี้คือวิธีการแก้ไขและแก้เผ็ดร้านค้าอ่ะต้องบอกแบบนั้นเลย ร้านค้าบางร้านเนี่ยไม่ค่อยจะตอบครับอ่าไม่ค่อยจะตอบนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมาย ก็ใช้วิธีนี้เลย ในการที่เราจะเข้ามาค้นหาข้อมูลแล้วเราก็ทักแชทเข้าไปนะครับ หลาย ๆ ท่านที่ขายสินค้าใน Lazada จะเลยว่า Lazada มีกฎเยอะแยะมากมาย โดยเฉพาะเรื่องของการตอบแชท ถ้าคุณตอบแชทช้าเนี่ยนะครับ ก็จะถูกตัดคะแนนและลดคะแนนลงด้วย จะมีผลก็จะไปมีผลในเรื่องของอย่างเช่น อาจจะตัดคะแนนร้านค้าแนะนำร้านค้านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย หรือว่าบางแคมเปญเนี่ยเข้าร่วมไม่ได้ เพราะฉะนั้นร้านค้าใหญ่ ๆ ในใน Lazada เนี่ยจึงให้ความสำคัญกับการตอบแชทนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ครับเข้ามาในนี้เลย เข้ามาในนี้เลยนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการแก้ไขนะครับที่ติดต่อร้านค้าใน Youpik ไม่ได้ให้เข้ามาทำแบบนี้นะครับ ก็ฝากเอาไว้สำหรับสมาชิกที่กำลังทำตลาดนะครับในแอปพลิเคชันของ Youpik อยู่นะครับ ก็ฝากเอาไว้ประมาณนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ก็ก่อนจากกันไปฝากเพื่อนอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยวจะมีวิดีโอต่อจากวิดีโอนี้ก็คือ วิธีปิดการขายส่วนตัวของผมเองนะ ส่วนตัวของผมเองก็คือผมใช้ปิดการขายใน Marketplace นะครับ ว่าปิดการขายยังไงแบบปิดง่ายๆ ไม่ได้วุ่นวายอะไรมากมายนะครับ แล้วเดี๋ยวคอยติดตามแล้วกันนะครับ โอเค แล้วเจอกันต่อไป สวัสดีครับ